สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะนะครับสวัสดียามเย็นนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าพืชชนิดนี้คือพืชอะไรนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูพืชชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ตามบ้านข้างทางนะครับ บางพื้นที่เท่านั้นเนาะจะมีพืชชนิดนี้นะครับ มันหายากนิดนึงนะ ไปดูกันเลยครับว่าพืชชนิดนี้คืออะไรกันนะครับ
นี่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าผักคาดหัวแหวนนะต้นนะครับต้นสดนะ จะมีรสเผ็ดร้อนนะช่วยให้ทำให้เจริญอาหารได้นะครับ มาดูลักษณะใบของเขากันก่อนนะครับ ลักษณะใบนะครับจะคล้ายๆเนาะใบสาบเสือเนาะ มาดูนะครับลักษณะลำต้นของเขานะจะเป็นไม้พุ่มไม้เลื้อยนะจะมีลำต้นที่สีม่วงนะครับออกสีม่วงให้ทุกท่านจำไว้ดีๆเลยนะครับลำต้นของเขาจะสีม่วงเนาะ นี่เลยนะครับประโยชน์นะครับปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนของเราได้นะ มาดูนะครับสรรพคุณทางยานะครับต้นสดมีรสเผ็ดร้อนเนาะช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับสำหรับต้นเนาะดอกมีรสเผ็ดร้อนเช่นกันนะช่วยในการเจริญอาหารเช่นกันนะครับช่วยกระตุ้นและเรียกน้ำลายได้เช่นกันนะครับอันนี้ในกรณีดอกของเขานะใช้เป็นอาหารบำรุงธาตุนะสำหรับ สตรีหลังคลอดบุตรนะครับและมีอาการวิงเวียนศีรษะอันนี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาระบุการใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ ทั้งต้นมีรสเอียนนะและเบื่อเล็กน้อยนะครับช่วยแก้พิษตานซางได้นะทั้งต้นเลยนะครับทั้งต้นทั้งรากเนาะรวมทั้งใบรวมทั้งดอกด้วยนะครับช่วยแก้อาการเด็กร้องไห้นะครับซางวันจันทร์นะรักษาซางน้ำนะครับทั้งต้นเลยเนาะ ดอกช่วยรักษาโรครำมะนาดนะครับสำหรับใครที่เป็นโรครำมะนาด ก็ช่วยรักษาได้นะครับ มาดูนะครับใบนะครับจะมีรสหวานขมเอียนเบื่อเล็กน้อยนะและชาลิ้นนะครับช่วยแก้อาการผอมเหลืองนะครับใบทั้งต้นเลยนะใครที่ผอมเหลืองนะครับอันนี้สามารถนำไปต้มน้ำดื่มได้นะครับช่วยแก้โลหิตเป็นพิษนะครับอันนี้ในกรณีใบของเขานะครับช่วยแก้อาการตาฝ้าฟางนะครับช่วยแก้อาการปวดศีรษะนะครับอันนี้ได้ทั้งดอกและใบและรากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นประโยชน์ของเขาเลยนะครับสำหรับต้นอันนี้นะครับ ประโยชน์ของเขานะครับในภายนอกนะครับผลนำมาใช้เป็นยาแก้ร้อนในนะครับตำพอก ตรงบริเวณแก้ปวดก็ได้นะครับตรงใดที่โดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนาะก็ตำทั้งต้นเลยนะครับมาโพะตรงที่ไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้นะครับจะช่วยแก้อาการบรรเทาได้นะครับ ประโยชน์นะครับมาดูประโยชน์ในทางงานวิจัยกันบ้างนะครับจากงานวิจัยนะครับพบว่าผักคาดหัวแหวนนะจะมีฤทธิ์ทาง เภสัชวิทยาด้วยนะครับในการช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้นะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับต้านไวรัสต้านยีสต์ช่วยยับยั้งการหดเกร็งของลำไส้ได้นะครับเพิ่มฤทธิ์ออกฮิสตามีนในการนะครับทำให้ลำไส้หดเกร็งช่วยลดความดันโลหิตปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน ฆ่ายุงนะครับและลูกน้ำยุงลายได้เช่นกันนะครับทำให้นะชักมีฤทธิ์เป็นยาชาเฉพาะที่นะครับแก้อาการปวดลดความแรงของความถี่ของการบีบตัวของ หัวใจห้องบนได้เช่นกันนะครับช่วยยับยั้งการหดตัวของมดลูกที่เหนี่ยวนำด้วยนะนี่เลยนะครับอันนี้คือนะครับประโยชน์ในทางงานวิจัยเลยนะครับเขาสามารถนำไปทำผลิตเป็นยา ชนิดนี้ได้นะครับ ส่วนในทางผักนะครับประโยชน์ในทางผักนะครับใบผักคาดหัวแหวนนะครับสามารถนำมานะครับใช้รับประทานเป็นผัก สดแก้มกับอาหารที่มีรสคาวมากๆดังเช่นปลานะครับ อะไรปลาอาหารทุกประเภทที่มีรสคาวนะครับ จะช่วยดับกลิ่นเพิ่มรสชาติได้นะครับส่วนยอดอ่อนเนาะและดอกอ่อนใช้ลวกรับประทานร่วมกับน้ำพริกนะครับแกล้มกับลาบก้อยแกงหรือ ใส่ในแกงแคนะครับอ่อมปลาอ่อมกบอันนี้ได้หมดนะครับเพราะใบของเขาจะมีรส อาจจะมีกลิ่นนะครับที่หอมๆนิดๆนะครับเป็นหอมๆผมก็บอกไม่ถูกหอมๆเย็นๆนะครับนี่เลยนะครับสำหรับประโยชน์ของเขานะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> สำหรับพืชชนิดนี้นะครับ วันนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะทำงานด้วยเนาะผมเลย มาถ่ายอยู่บนรถให้นะครับพอดีเจอเนาะ ผักชนิดนี้นะครับเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับ เจอตามป่าตามไร่ตามนาอย่าลืมเก็บนะครับนี่เลยเนาะผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ